ได้ได้
ไม่รู้ได้
ได้ได้
อ่ะเริ่มเนาะอ่ะโอเคค่ะ
อาจารย์
วันนี้คู่กันในเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะเรื่องพลูโตค่ะเป็นยูริอีกหนึ่งเรื่องของ GMMTV นะคะ
เออยังไงคะเรื่องราวของเรื่องราวนิดนึง
เออ ยังไงบ้างเรื่องราวประมาณไหนที่เราพูดได้ค่ะ
ค่ะก็น้ำตาลนะคะในเรื่องรับบทเป็นไออุ่นกับอบอุ้มเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาเล่นเป็นฝาแฝดซึ่งในตัวละครเนี่ยอบอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนรักของเมทาวีซึ่งก็คือน้องฟิล์มนะคะส่วนไออุ่นเนี่ยก็เป็นพี่สาวของอบอุ้มค่ะ
อืม
ค่ะน้องฟิล์มก็รับบทเป็น เมทาวีค่ะซึ่งในเรื่องก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เกิดการตาบอดอะไรอย่างเงี้ยใช
ค่ะโดยที่ไออุ่นเนี่ยก็จะคอยมาไขปริศนาเพราะในเรื่องอบอุ้มก็จะประสบอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะก็จะมาไขปริศนาว่าทั้งน้องตัวเองเนี่ยกับเมทาวีเนี่ย
่ ค่ะ
มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาทั้งคู่
กลิ่นดราม่า
ใช
เออใช่
มา
มีกลิ่นดรา
่
มาก
ม่าซึ่งสำหรับน้ำตาลกับฟิล์มน้ำตาลคิดว่าน่าจะเป็นงานถนัดของเราสองคนค่ะซึ่งแต่ว่าความโรแมนติกเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันใหม่มากสำหรับเราทั้งคู่ค่ะ
เจอกัน ค่ะ
บทมันดูดราม่าหรือว่ามันเป็นในเชิงทางอะไรประมาณนี้หนักเลยไหมครับ
เป็นโรแมนติกดราม่าเลยค่ะเป็นช่องนั้นเลยค่ะ
เออ เออยากง่ายยังไงต้องไป acting หรืออะไร เป็นทั้งแฝดยืนแฝดเออ
ยาก ยากยากนะคะอย่างน้องฟิล์มยังไงก็ยากอยู่แล้วเพราะว่าเล่นเป็นคนตาบอดนะคะก็เราไม่เคยตาบอดส่วนน้ำตาลก็เล่นเป็นฝาแฝดที่
อ๋ออือฮึ ใช่
คิดว่ายากกว่าฮัวอยู่ค่ะเพราะว่าเป็นฝาแฝดที่ พอมีนกับไมค์ค่ะคนนึง fierce คนนึงเรียบร้อยมันง่ายที่จะเล่นให้แตกต่างแต่ว่าทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้มเดี๋ยวต้องมา
มันง่าย
work กันหนักมากๆว่าความแตกต่างของสองคนนี้จะคืออะไรค่ะ
เออ
อ่ะน้องฟิล์มก่อนหนักใจอะไรไหมคะเออตาบอดด้วยเรื่องนี้เออบท
ถ้า ไม่มันไม่เป็นความหนักใจคือว่าจะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดดีกว่า
ค่ะ
อืม
การที่ได้มาเจอกันกับแบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวแม่ทั้งคู่เออเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
ก็เรื่องการแสดงน้ำตาลไม่ห่วงเลยเพราะว่าน้องฟิล์มเองก็เก่งมากๆแล้วมันก็เป็นช่องที่เราถนัดแล้วเราเองก็อยากร่วมงานกับน้องน้องก็อยากร่วมงานกับเราก็รู้สึกว่า
อือฮึ
พอมันมีมวลแบบนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรทิศทางที่ดีที่จะทำให้เรื่องนี้ไปได้ดีค่ะก็อยากฝากทุกคนด้วยค่ะ
อืม ฝากเนื้อฝากตัว
กดดันมากแค่ไหนเพราะว่าพอเราเป็นแบบว่าโอ้โห
คนเออ
ฝีมือทั้งคู่อะไรเงี้ยเออคนเริ่มคาดหวังทุกพอลงปล่อยไปปุ๊บทุกคนบอกว่ารอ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 เออ
เรารอดู
ก็รู้สึกว่าจริงๆก็กดดันคือจริงๆน้ำตาลพูดเลยว่าค่อนข้างคาดหวังแต่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงไม่สำคัญคือจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดแต่ก็อยากคาดหวังให้ทุกคนอ่ะได้ติดตามมันเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสนำความสามารถด้านการแสดงของเราอ่ะมาใช้ในยูริมาใช้ใน LGBTQ+ ให้ทุกคนได้เห็นเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เปิดใจรับพวกเราเข้าไปอยู่ในอ้อมอกด้วยเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นครั้งแรกที่เราต่างได้มาเล่นคู่กันแบบหญิงๆน้องฟิล์มก็เป็นครั้งแรกน้ำตาลก็เป็นครั้งแรกก็เป็นความยากที่จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ค่ะ อือฮึ
น้องฟิล์มดูสายตาปลื้มแบบว่าพี่พูด
เออเพิ่ม
น้องชอบเขินน้องชอบเขิน
ไม่แต่แบบน้องฟิล์มเวลาอยู่กับพี่น้ำตาลอย่างเงี้ยจะตัวเล็ก
ตัวเล็กมาก
แบบเออมันใช่มันจะรู้สึกตัวเล็กเออ
ใช่คือจริงๆอ่ะคนอาจจะแบบเห็นจาก
ใช่
character ที่น้องได้เล่นไปน้องก็จะเห็นว่าน้องอ่ะดูห้าวเนี่ยแต่จริงๆน้องหวานมากคือน้องหวานจนหนูก็รู้สึกว่า
อืม
ทำไมหัวใจเรามันเต้นแรงมี
เออ
อันนี้
feel มีแบบเอ้ยทำไมเหมือนแบบแปลก
ตึกตักตึกตัก เออ
อ๋อ
คือมันสนิทกันพอมันได้ร่วมงานกัน
อ๋อเดี๋ยวมี อืม
มันเขาเรียกว่าเข้าขาอะไรกันอย่างนี้มากขึ้นไหมจ๊ะ
ๆใช่ค่ะก็เหมือนแบบพอมาร่วมงานคือพอแววตาน้องอ่ะ เราเห็นว่าน้องเขินเราจริงๆอ่ะมันเลยก็เลยทำให้เรารู้สึกเออหัวใจเราก็เลยตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันวูบวาบวูบวาบเนาะแอร์ที่นี่เย็นไม่เย็นไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันร้อนไปหมดเลยตอนนี้
โอ้ เออนะอย่างนี้ก็เตรียมรับกระแสแบบจิ้นฟินไหมคู่เราแบบว่าเออน่าจะมีแบบ feedback หรืออะไรอย่างเงี้ยที่หลายคนแบบรอติดตามกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
character ชัดกันมากทั้งคู่
เอ อ
ค่ะ
เออได้
เออ
ก็รอ feedback จากพี่ๆทุกคนนะคะชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถบอกกันได้เลยก็อันไหนที่เราสามารถนำไปพัฒนาได้เราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าอ่ะออนอนฝากหน่อยครับผลงานของเราทั้งคู่ครับ
ให้น้องฟิล์มออนให้น้องฟิล์มออนน้องๆแบบงุยมากน่ารักมาก
ว้า
อ่ะออนหน่อย
อ่ะออนออน
ก็
จ้า
นุกนิบนุกนิบ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะก็จะตั้งใจ
เออ
พัฒตั้งใจ ทำการแสดงออกมาให้ดีที่สุดฮะ
<laughs> น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
เขินเขิน
ค่ะเขินเขินก็อยากจะฝากทุกคนนะคะให้คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูริหน้าใหม่ทั้งคู่ค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะฝากพลูโตด้วยค่ะ
อืมนั่นแหละ ฝากด้วยนะคะ
ถามถึงความสวยวันนี้ก่อนโอ้โหวันนี้สวยกันมากเลย
เออ
วันนี้ตั้งใจแบบตั้งใจคือเราบอกน้องเลยว่างานแถลงข่าวทุกงานอ่ะเราตั้งใจมากเพราะว่าเราก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบจดจำเราในภาพที่จะออกมาทุกครั้งเพราะฉะนั้นชุดเนี้ยหนูก็เลยขอน้องว่าพี่ขอเลือกเป็นชุดนี้ที่จะใส่คู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยน้องก็แบบน่ารักมากหนูก็รู้สึกดีใจค่ะ
เขินสะบัดเลย
พี่เขาชมหนูมาเยอะแล้วหนูชมพี่เขาบ้างแบบเก็บความเขินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เออ เออเขินเนาะ ก็สวยสวยอยู่แล้วอ่ะ
สวยสวย
<laughs> ก็ตัวแม่อยู่แล้ว
ค่ะ
เอออ่ะโอเค
เรา
ขอบคุณ
จะได้แบบว่ามีแผนดูอะไรยังไงเมื่อไหร่คะแผนของซีรีส์เรื่องนี้
อ่า
แผนน่าจะไม่นานมากค่ะเรื่องนี้น่าจะรอไม่นานมากเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องประมาณสิ้นปีนี้แล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็
โอเค
อีกเรื่องหนึ่งคือเราเล่นด้วยกันเรื่องพลอยเรื่องหนังสือรุ่นพลอยแต่ว่าเรื่องนั้นเราตีกันแต่ว่าเรื่องนี้เรารักกันก็ถ้าอยากดูตอนตีกันก็ไปดูที่เรื่องพลอยแต่ถ้าอยากดูเรารักกันก็มาดูที่พลูโตนะคะ
อ่า นะคะ พลูโต
อารมณ์ไหมเนี่ยคนดูต้องปรับอารมณ์นะ
ก็อาจจะดีด้วยเพราะว่าพอมันเป็นช่องที่ต่างกันนะคะมันก็อาจจะทำให้ความสนุกมันหลากหลายค่ะ
โอเคขอบคุณ
ฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ